สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้ น้องทองเพชรค่ะ วันนี้พาท้องทองเพชรมาขาย กล้วยค่ะ อยู่บ้านอยู่ซุ้มหลังคาเขียวค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูก่อน ขายผลไม้ค่ะ ดูน้องช้างแต่ละเชือกค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องน้องทองเพชรก็มาค่ะ ดูค่ะ พี่ชื่นใจทำอะไรใส่พี่ชื่นใจ โอ้โยนใส่อย่างเดียว ขอกินแล้วค่ะ พี่ชื่นใจค่ะ ขอกินแล้ว พี่ชื่นใจดูน้องนาโมค่ะ น้องนาโนโยกใส่สะโพกไปมาค่ะ น้องนาโนค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ยี่สิบแปดท่านค่ะ ที่เข้ามาชมค่ะ ดูค่ะ น้องชื่นใจสงสัยอยากกินมากแล้วค่ะ ชื่นใจค่ะ ขอกินแล้วค่ะ ดู ดูเจไปฟูนเจลำพูนค่ะ น้องทองเพชรยังไม่มาเลยค่ะ น้องทองเพชรค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ลำไยจะพาไปดู น้องบัวบานค่ะ สวัสดีจ้าเจ๊ยายอ๋อสวัสดีจ้าโอ้ แม่ยายทานข้าวเช้ายังคะอ๋อทานแล้วจ้า วันนี้กินข้าวกับส้มตำค่ะ วันนี้ค่ะ แม่ลำไยตื่นขึ้นมาอยากกินส้มตำค่ะ พี่โกพี่โกโก้ สวัสดีค่ะแม่ลำไยสวัสดีจ้าพี่โกโก้ วันนี้มาอัปเดตให้ดูค่ะ หลัง ซุ้มหลังคาเขียวค่ะ ก่อนขายผลไม้ค่ะ ปิยพร สวัสดีค่ะ ดูค่ะน้องบัวบานเดินเต็มที่เลยค่ะ น้องบัวบานค่ะ ลินลินสวัสดีจ้าแม่ยะลำไยสวัสดีจ้าพี่ลินลิน ดูค่ะน้องบัวบานทำอะไรคะน้องบัวบาน อุ้ยทำอะไรน้องบัวบาน น้องทองเพชรยังไม่มาเลย น้องทองเพชรดูค่ะ ดูชื่นใจค่ะสงสัยเห็นน้องทองเพชรมาค่ะ ยื่นมือมาเลย ทองเพชรมายัง อ๋อทองเพชรกำลังอาบน้ำอยู่ค่ะพ่อวอยกับน้องต้ากำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ยังไม่มาเลยค่ะ เดี๋ยวน้องทองเพชรมาโอ้ พี่ชื่นใจร้องหาน้องทองเพชรแล้วค่ะ สงสัยน้องทองเพชรมาแล้วนี่ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หกสิบแปดท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวอัปเดต สวัสดีจ้าน้องยายสวัสดีจ้า นี่ค่ะผลไม้ค่ะ แม่ลำไยมาขายผลไม้กับ ซุ้มหลังคาเขียวค่ะ อัปเดตให้ดูค่ะ ดูพื้นที่ค่ะ สะอาดมากเลยค่ะ น้องแบมกำลังจัดผลไม้อยู่ค่ะนู่น พื้นที่สะอาดมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผลไม้เต็มเลยค่ะ ผลไม้ค่ะ เอาไว้ให้น้องช้างกินค่ะ ไปดูคุณตาตาหมึกทำอะไรคะคุณตาหมึก
มาโทษ
คุณตาหมึกทำอะไรคุณตาหมึก
ฮะ
นั่งทำอะไรคะคุณตาหมึก
กำลังไอ้ฟังอ่าทำนายปีมะโรงมาสิงมาเมียมาแม่
โอ้ทำนายว่ายังไงคะ
ดูดวงชะตา ดูดวงชะตามันจะคนที่เกิดวันนั้นวันนี้ ปีนั้นปีนี้นิสัยจะเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อคุณตาหมึกกำลังทำทำนายอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ หน่อยตาตาสวัสดีจ้าแม่ยายน่ารักเลยค่ะสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ ทุกคนทุกท่าน
ปีใดปีใด
สวัสดี เอฟ ซี เก้าสิบหกท่านค่ะที่เข้ามาชมค่ะสวัสดีค่ะ ดูค่ะบรรยากาศรอบๆของหมู่ซุ้มหลังคาเขียวค่ะสะอาดมากเลยค่ะเห็น น้องช้างช่วยกันทำงานค่ะวันนี้ค่ะ ช่วยกันทำความสะอาดสะอาดมากเลยค่ะ ดูค่ะ สวัสดีจ้าแม่ยายน่ารักจังสวัสดีจ้าพี่หน่อยตาต้าค่ะ นี่ค่ะปลูกต้นไม้รอบๆเลยค่ะเพราะว่า ให้เย็นค่ะ นี่ค่ะปลูกต้นไม้อยู่ที่ซุ้มหลังคาเขียวค่ะ สะอาดมากเลยค่ะดูค่ะ เสบน้อยบ้านนาสวัสดีค่ะพี่เสบน้อยบ้านนาค่ะ มองไปรอบๆค่ะพี่สังเวียนอ๋อ สวัสดีค่ะแม่ยายมาเช้าจังอุ้ยบัวบานทำอะไรอุ้ยลืมว่าบัวบานอยู่ตรงนี้อุ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้มาเลาะแต่เช้าเลยค่ะวันนี้แม่ลำไยมาเลาะสดแต่เช้าเลยค่ะ พี่สังเวียน ขอบคุณนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ที่อุดหนุน ไข่ย้อยร้อยวิวค่ะขอบคุณค่ะ
แต่บ่แม่นพี่น้องกันโดยตรงนะ
น้องบัวบานเดินอย่างเดียวเลยค่ะน้องน้องบัวบานค่ะ
พี่น้องกันแบบ
เดินอ้อมอย่างเดียวเลย
ญาติญาติกันห่างๆนั่นสิ
สบายใจเลยค่ะ
แต่ก่อน
อู้
จีบฟรีเด้
พ่อวอยมาแล้วค่ะพ่อวอยค่ะ
จีบฟรี
เมื่อคืนพี่สังเวียนเมื่อคืนน้องทองเพชรหนีเที่ยวใช่แล้วค่ะพี่สังเวียน
แต่ว่าเรื่อง
หนูไปตัดหญ้ามากับไข่ย้อยค่ะเมื่อคืนค่ะ มาถึงมาถึงบ้านค่ะน้องทองเพชรหายค่ะแม่ลำไยตื่นเต้นมากเลยค่ะน้องทองเพชรกลัวน้องทองเพชรหลุดค่ะ
มสามมสี่
มาแล้วค่ะมาแล้วน้องทองเพชรมาแล้ว
เรื่องยังพูด
นู่นน้องทองเพชรเดินมาแล้วค่ะมากับ
เออปียัง
พ่อวอยกับน้องต้าค่ะสองคนค่ะ
ไปมา แต่ก่อนเนี่ย น้องมา น้องมาผม
นู่นค่ะ นาโนนาโนหายเป็นฝีแล้วค่ะนาโนค่ะ
บัวไปต่างหากแล้ว แต่บัวได้ยังไปแล้ว
ใจหายหมดเลยพี่สังเวียนใช่แล้วค่ะหนูใจหายหมดเลยค่ะว่าน้องทองเพชรหายค่ะ หนูหาเดินหาอ้อมเลยค่ะไม่เห็นน้องทองเพชรมาเลยค่ะ ตอนนี้จะพาไปดูพี่ชื่นใจค่ะต่อเลยค่ะ สีดอเป็นยังไงบ้างแม่ขยายอ๋อสีดอเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพี่สีดอค่ะเพราะว่า คุณหมอ ตรวจแล้วค่ะว่าไม่เป็นอะไรค่ะ เพราะว่าคุณหมอให้ล้างแผล วันเว้นวันค่ะเพราะว่าดีขึ้นแล้วค่ะ เมื่อคืนเจ้าหนูทองเพชรไปเที่ยวไหนคะแม่ยายอ๋อพี่อัมพวา ไปเที่ยวอยู่บ้านพายตะวันค่ะไปช่วยไลฟ์สด ให้พี่ตะวันค่ะ พี่สิริมุสิริมุนทองเพชรจะหนีเที่ยวใช่แล้วค่ะทองเพชรหนีเที่ยวค่ะนี่ไปอยู่ บ้านพายตะวันค่ะ ดูค่ะพี่ชื่นใจจ้องจ้องแล้วค่ะจ้องแล้วพี่ชื่นใจจ้องหน้าแล้วค่ะ พี่ชื่นใจจะทำอะไร โอ้ดูน้องนาโนค่ะดูแต่ละเชือกค่ะโยกใส่สะโพกไปมาค่ะ สวัสดีค่ะแม่ยายบัวต้องกิน กิ่งไม้มี ใครไปตัดให้ บัวกินไหมคะอ๋อเดี๋ยววันนี้จะชวนพ่อหวอยไปตัดต้นไม้ให้ น้องบัวบานได้กินค่ะถ้าพ่อหวอยว่างจ้ะเดี๋ยวจะพาไปตัดค่ะวันนี้ ตอนนี้พ่อหวอยยังไม่ว่างเลยค่ะพ่อหวอยไป ทำความสะอาดแผลให้สีดอเงินค่ะ นั่นค่ะพ่อหวอยกับน้องต้ามาแล้วค่ะกับ มาแล้วมาแล้วพ่อหวอยกับน้องต้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วใส่สะโพกไปมา เอาโยกไปโยกมาเห็นเกียวให้กินแล้วอ๋อสงสัยเห็นเห็นเกียวให้กินแล้วค่ะพ่อเกียวไปตัดต้นไม้มาค่ะเดี๋ยววันนี้แม่ลำไยพ่อกับพ่อหวอยจะไปตัด ต้นไม้มาค่ะขอบคุณมากค่ะแม่ยายฝากบัวด้วยนะคะ ฝากด้วย อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนู ฝากได้ค่ะเดี๋ยวหนู ไปตัดให้บัวบานได้กินค่ะเพราะว่าตอนนี้พ่อหวอยยังไม่ว่างเลยค่ะเพราะว่า วันนี้พ่อหวยไป ทำความสะอาดให้สีดอเงินค่ะ ถ้ากลับมาค่ะ พ่อหวยก็ไปทำบ้านให้ไข่ย้อยต่อค่ะวันนี้ เหลืออีกนิดเดียวค่ะ ไข่ย้อยจึงจะเสร็จค่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้แม่ลำไยไม่ได้ อยู่อยู่ไลฟ์สดกับพ่อสิงห์ค่ะ เพราะว่าแม่ลำไยจะไปช่วยทำบ้านให้ไข่ย้อยค่ะพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ลำแม่ลำไยจะไปตีตะปูเองค่ะพรุ่งนี้ค่ะ ทำบ้านให้ไข่ย้อยเลยค่ะ เพราะว่าไข่ย้อยตีตะปูไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวแม่ลำแม่ลำไยอัปเดตให้ดูค่ะ บ้านไข่ย้อยพรุ่งนี้ค่ะ อืมพ่อหวยพ่อหวยเสียงดังมากเลยค่ะพ่อหวยค่ะ เสียงดังมากเลย สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยแปดสิบแปดท่านค่ะ ที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนาโยกอย่าใส่สะโพกไปมา น้องนาโน กินยาแล้วยังคะ น้องนาโน แม่ยายฝากไข่ย้อยด้วยนะ แม่ยายเก่ง อ๋อ ขอบคุณค่ะ ฝากได้ค่ะ พี่สังเวียนค่ะ นูน ฝากได้จ้าดูแม่ลำไยดูไข่ย้อยให้ค่ะ ครอบครัวทองเพชรดูให้ค่ะ ดูไข่ย้อยให้ค่ะ แม่ยายเก่ง ใช่แล้วค่ะ หนูไม่เก่งเท่าไหร่หรอกค่ะ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ เพราะว่าแขนหนูไม่ดีข้างหนึ่งค่ะ เพราะว่า น้องต้ามาแล้วค่ะ น้องต้า เดี๋ยวจะให้น้องต้าไลฟ์สดต่อค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยเก้าสิบท่านค่ะ ที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ กินข้าวแล้วยังคะ กินข้าวเสร็จแล้วยัง อู้ ทองเพชรร้องแล้วค่ะ ทองเพชรค่ะ จะไปหา พี่เอมมี่ค่ะ ดูค่ะ พี่เอมมี่ไปจับหาง ไปจับหางน้องทองเพชรค่ะ ดูค่ะ โอ้ โอ้ ร้องแล้วค่ะ ร้องใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ร้องใหญ่เลย ร้องใหญ่เลย สวัสดีค่ะ แม่ลำไยครอบครัวที่น่ารัก ขอให้ทุกคนบุญรักษาด้วยดูแลสุขภาพ ทุกคนทั้งชาติทั้งคนบัววันเป็นอย่างไรบ้าง บนขี่หรือยัง ขี่หรือยังออก ขึ้นหรือยังจ๊ะ ขอบคุณแม่ทับทิม คิดถึงลูกไหมคะ อ๋อ แม่ทับทิม คิดถึงเหมือนกันค่ะ อยากมาหาน้องทองเพชรค่ะ ใครร้องคะ อ๋อ น้องทองเพชรร้องค่ะ เพราะว่า คุณยายเอมมี่ค่ะ จับหางน้องทองเพชรค่ะ เพราะว่าเขารักเด็กมากเลยค่ะ น้องทองเพชรก็อยากไปหา คุณยายเอมมี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ แต่ไปไม่ได้ค่ะ เพราะไว้ อยู่ในคอกจ้ะผูกไว้ในคอกค่ะ น้องร้องทำไม น้องร้องทำไม คะแม่ลำไย อ๋อ คุณยายเอมมี่ค่ะ จับหางน้องทองเพชรค่ะ เขาอยากให้น้องทองเพชรเข้ามาหา ยายเอมมี่ค่ะ กินข้าวแล้วก็กินยาด้วย ตั้งแต่เช้า ขอบคุณนะคะทุกคนที่กินข้าวให้เรียบร้อยแล้ว ก็มาทำงานจับได้มีแรงเป็น ห่วงทุกคนทั้งชาติทุกคน อ๋อ ขอบคุณค่ะ อู้ คนไหนเล่นโซ่แรงจังเลย โอ้สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยสามสิบสามท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อคืนน้องทองเพชรหลุดล้อแม่ลำไย อ๋อ ไม่ได้หลุดค่ะ พ่อโอยเอา ไปขายผลไม้ค่ะ พะไปไลฟ์สดขายผลไม้ช่วยพี่ตะวันค่ะ แม่ลำไยไปตัดหญ้ามาค่ะ ไม่เห็นน้องทองเพชรเลยค่ะ ตกใจหมดเลยค่ะ เอาทองเพชรให้ยายเอมมี่เลี้ยงเลยค่ะ อ๋อ สงสัยจะจะให้เลี้ยงแบบนั้นแหละค่ะ จะให้พ่อโอยบอก จะบอกพ่อโอยว่าให้ยายเอมมี่เลี้ยงทองเพชรเลยค่ะ เพราะว่าให้น้องทองเพชรได้กินนม เจ๊เอมมี่ค่ะ คุณยายเอมมี่ค่ะ นู่นค่ะ คุณยายเอมมี่ ยืนอย่างเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำอะไรครับ สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยสี่สิบสี่ท่านแล้วนะคะ โยกใส่สะโพกไปมา โอ้นู่น นู่น ตาสมพรมาแล้วค่ะ ตาสมพร ยายเอมมี่จะทำให้ จะทำหลานใหม่ อ๋อ ยายเอมมี่ค่ะ ไม่ทำ น้องทองเพชรค่ะ เพราะว่าน้องทอง ยายคุณยายเอมมี่รักเด็กค่ะ ได้ฟังว่าเอมมี่รักเด็ก ก็ดีใจนะ เพราะที่เห็นมีแต่ทำจะทำลายลูกหลาน ฮ่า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  ไม่ค่ะ เพราะว่าน้องทองเพชรไปชอบไปอยู่จับมือพี่เอมมี่ค่ะ เออคุณยายเอมมี่ค่ะ อ้าวโยกโยกโยกใส่สะโพกไปมา อู้สวัสดี เอฟ ซี สองร้อยหกสิบท่านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาโยกโยกเร็วๆโยกโยกเร็วๆสองร้อยสี่สิบเก้าท่านแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทองเพชรด้วยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ เอาโยกโยกเร็วๆโยกโยกใส่สะโพกไปมาเร็วๆ สวัสดีค่ะน้องๆช้าง ทุกเชือกเลยจ้า เอฟ ซี กำแพงเพชรจ้าขอบคุณค่ะ ถ่ายทองเพชรเล่นกับยายเอมี่ให้ดูบ้างนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เดี๋ยวกำลังเดินไปค่ะเดินไปหาคุณยายเอมมี่ค่ะ ได้ฟังว่าเอมมี่รักเด็กก็ดีใจ ป้าชอบเห็นเอมมี่ ตัวเขา ใหญ่น่ากอดใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องทองเพชรค่ะ น้องทองเพชรชอบแล้วน้องทองเพชร มาแล้วค่ะเห็นแม่ลำไยมาแล้วค่ะน้องทองเพชรค่ะ ไปหาคุณยายเอมมี่เร็วๆเดี๋ยววันนี้แม่ลำไยจะเอาหญ้า ไปให้น้องทองเพชรค่ะกับคุณยายเอมมี่ค่ะ อืมเดี๋ยวกินเร็ว น้องทองเพชรได้กินเร็วชอบใจมากเลย เมื่อคืนบัวบานตัวเย็น เขาดีขึ้นหรือยังอ๋อ หนูไม่ได้ถามน้องแบมค่ะโอ้ ได้กินหญ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้น้องบัวบานกินต่อค่ะตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นน้องบัวบานเห็นน้องทองเพชรได้กินค่ะ เดี๋ยวแม่ลำไยกำลังเอาให้ต่อเลยค่ะ อ่ะ บัวบาน กินต่อเลยนะคะบัวบาน กินเลยลูกกินเลย กินเลยครับกินเลย กินให้อิ่มเลยนะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ